อ่าสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านออบิ๊กไบค์นะครับผมอัปเดตเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า Z สามร้อย นะครับผม Abs นะครับผมปีสองพันสิบห้านะครับผมรถบ้านนะครับ แต่งหล่อๆครับท่ออาคาโปบิครับท้ายสั้นนะครับผมชิวหน้าแต่งนะครับผมรถไม่มีล้มหนักหรือชนหนักนะครับผมศูนย์ตรงนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมคันนี้เลขไมล์สี่หมื่นนะครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับผมหล่อๆครับยางหน้าหลังยังเหลือๆนะครับผมมีการลอยถังให้นะครับผมเครื่องเงียบนะครับซิวหน้าแต่งนะครับครบครับเดี๋ยวรูปเพิ่มเติมเราจะแจ้งลงในที่ในเพจเลยนะครับผมใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ร้านออมบิ๊กไบค์เลยครับระวังบุคคลแอบอ้างด้วยนะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับผมเอกสารครบพร้อมโอนมีท่อเดิมให้นะครับผมก่อนส่งมีบริการเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ฟรีนะครับผมพร้อมจะส่งถึงหน้าบ้านทันทีนะครับผมอ่านี่ครับสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับกุญแจสองดอกครบนะครับผมคันนี้ประมาณนี้นะครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองร้านตั้งอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ